สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำข้าราชการประกอบพิธีถวายราชสักการะวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐนรามาธิบดินทร์ประจำปี 2566 ที่ศูนย์ประชุมซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐนรามาธิบดินทร์ประจำปี 2565 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐนรามาธิบดินทร์วางพวงมาลาและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย พร้อมกล่าวถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐนรามาธิบดินทร์โดยมีนางสาวอรวรรณชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนผู้แทนส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พระอัฐนรามาธิบดินทร์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2468 ณ เมืองไฮเดนเบิร์ก ประเทศเยอรมนี ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์สืบสันติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2489 ขณะพระชนมายุ 20 พรรษา ทรงครองราชสมบัติเป็นเวลา 12 ปี ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิ ทรงได้เริ่มการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในชนบท ทรงเสด็จเยี่ยมชาวจีนในย่านสำเพ็งพระนคร ส่งผลให้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างชาวจีนและชาวไทยที่มีมาในอดีตยุติลง ทรงมีพระราชประสงค์ให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้น เพื่อให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชน ส่งผลให้เกิดโรงเรียนแพทย์แห่งที่2ขึ้น คือคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ความเมตตาของท่านประธานนะครับ
ทำไมกล้องเรามืดจัง
ถวายความ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน